โอ้สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกับผมสำหรับวันนี้ครับ ในสุดเราก็กลับมามีเวลา Review ของเล่นกันนะครับ โดยในวันนี้ครับเราพบกันกับนี่เลยครับ ของที่บอกว่าอลังการมากๆครับนั่นก็คือ Soul of Chogokin Combattler V Full Action นั่นเองนะครับผม นี่คือโชโกคินตัวแรกที่ผมจะทำการ Review ลง channel นี้นะครับ แล้วก็แน่นอนต้องมากับหุ่นที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลยนั่นก็คือ Combattler V นั่นเองครับผม ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าตัว Combattler V เนี่ยเป็นของเล่นชิ้นแรกๆเลยนะที่ตอนเด็กๆผมซื้อมานะครับ แต่ว่าแน่นอนนะว่าไม่ใช่แบบเวอร์ชันตั้งต้นสุดนะ เป็นเวอร์ชันที่มีการทำออกมาหลังจากนั้นแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ชอบมากๆครับกับ Combattler V นะครับ โดยในวันนี้ครับเป็นในเวอร์ชันของ Soul of Chogokin Full Action นะครับผม ซึ่งกล่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราทำการ Review เลยครับผม โอเค เพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับสองกล่องครับผม นี่เลยครับ gx-90 นะครับ Combattler V f.a ครับ หรือย่อมาจาก Full Action นั่นเองครับ ในไลน์ของ Soul of Chogokin นะครับ ซึ่งต่อเลยครับว่าหน้ากล่องเท่มากๆครับ เป็น ตอนที่ใช้ท่าไม้ตายอย่างโชเดนจิโรโบนะครับ แล้วก็ภาพข้างหลังตรงนี้ครับ เป็นภาพที่ถูกวาดโดยอาจารย์โอบารินั่นเองครับผม ซึ่งแน่นอนครับสวยงามจริงๆครับ โดยในกล่องนี้ครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอลังการงานสร้างครับ จุดขยับต่างๆ ให้มาแบบจัดเต็มครับ มีลูกเล่นต่างๆท่าไม้ต่างๆ ให้อย่างเกือบครบถ้วนเลยทีเดียวครับต่อครับว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับ รวมถึงกล่องนี้ครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากด้วยนะครับผมงั้นถือว่าเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าถูกมากนะครับผม โอเค เพราะงั้นเดี๋ยวข้างในกล่องเป็นยังไงเนี่ยเรามาดูของข้างในกันเลยดีกว่าครับ ของข้างในครับผมให้มาแบบ เยอะมากๆเลยครับ มีตั้งแต่ตัวของ Combattler V นะครับผมฐาน display อาวุธนะครับ แล้วก็มืออีกหลากหลายแบบเลย แล้วก็แน่นอนครับว่าจะมีในส่วนของตัวใบประกอบของเล่นมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเปิดออกมาแล้วเนี่ยได้ความคลาสสิกเต็มที่นะครับ นี่คือภาพจาก Combattler V Anime นะครับผม ซึ่งตอนเด็กเนี่ยผมเคยดูประมาณ สองสาม ตอนเองมั้งนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นครับ มาฉายตอนปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ซึ่งก่อนผมเกิดนานมากเลยนะ แต่ผมได้ดูตอนนั้นน่าจะเป็นวิดีโอที่บ้านเก่ามั้งครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามีท่าไม้ต่างๆครับ รวมถึงเกิดจากการรวมร่างของยานทั้งหมด ห้า ลำนั่นเองครับผม เป็นในรูปแบบนี้ครับ โอเคข้อนี้เรามาดู ตัวหุ่นกันดีกว่าครับกับนี่เลยครับ Combattler V นะครับผม ซึ่งในลายของ Soul of Chogokin นั่นเองครับ โดยที่ตัวนี้ครับจะต่างกับ Chogokin ปกติครับ เนื่องจากว่าปกติแล้ว Chogokin เนี่ยครับจะเป็นแบบที่ลูกเล่นแอคชั่นเนี่ยครับไม่ได้มาเต็มที่ แต่จะเน้นลูกเล่นที่เหมือนกับในอนิเมะนะครับ เช่นอย่าง Combattler V ถ้าเกิดเป็นโชโกคินปกตินะครับ จะเป็นรูปแบบของการที่เราสามารถแยกร่างประกอบร่างได้ครับ แต่ Combattler V ตัวนี้ครับไม่มีลูกเล่นในการแยกร่าง แปลงร่างประกอบร่างครับ แต่มาในรูปแบบของการที่จุดขยับแล้วก็รายละเอียดของตัวหุ่นเนี่ยถูกออกมาแบบจัดเต็มแล้วก็รวมถึงมีการรีในส่วนของ detail บางส่วนตัวหุ่นครับ เช่นทำให้แขนและไม่ขานะครับมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เหมาะกับการขยับมากยิ่งขึ้นในรูปแบบนี้นั่นเองครับผม ซึ่ง แน่นอนครับว่าตัวนี้ครับน้ำหนักเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างหนักทีเดียวนะสัมผัสได้ถึงเหล็กเลยนะครับที่ใช้ทำหุ่นตัวนี้แล้วก็แน่นอนครับว่า detail ต่างๆตัวหุ่นนะครับทำออกมาได้แบบเต็มที่ยอดเยี่ยมเต็มพิกัดมากๆครับส่วนที่เป็น Combattler V นะครับผมโอเคทีนี้มาพูดถึงเรื่องของความสามารถหุ่น Combattler V กันก่อนนะครับ Combattler V ครับอย่างแรกสุดเลยเป็นหุ่นพลังแม่เหล็กไฟฟ้านะครับหุ่นตัวนี้ถ้ามันเนี่ยเขาจะเป็นเรื่องของแบบยิงไฟฟ้าออกไปยิงแม่เหล็กออกไปในการตรึงอีกฝ่ายในการทำลายอีกฝ่ายนะครับผมแล้วก็เป็นพลังงานหลักของหุ่นตัวนี้ด้วยครับโดย Combattler V ครับเกิดจากการประกอบร่างของยานรบทั้งหมดห้าลำด้วยกันครับลำแรกสุดครับส่วนหัวคือ Battle Jet นะครับลำที่สองครับส่วน Body ส่วนบนตรงนี้ครับกับแขนนะชื่อว่า Battle Crusher นะครับผมแล้วก็ส่วนเอวครับยานลำที่สามครับคือ Battle Tank นะครับแล้วก็ส่วนขาครับยกเว้นเท้านะคือ Battle Marine นะครับแล้วก็สุดท้ายคือส่วนของเท้าตรงนี้ครับคือ Battle Craft นะครับซึ่งทั้งห้าลำนี้ครับก็จะมีคนขับทั้งหมดห้าคนครับแล้วก็จะเกิดเกิดการรวมร่างกันให้กลายเป็น Combattler V ตัวนี้นั่นเองนะผมโดยในเรื่องเนี่ยมีการต่อกรกับจักรวรรดิหนึ่งที่มาจากต่างดาวนะผมจะไม่ได้ชื่อจักรวรรดิอะไรนะแล้วก็มีการต่อสู้เนี่ยดุเดือดครับจนสุดท้ายเนี่ยฝ่ายมนุษย์โลกของเราครับก็ได้รับชัยชนะไปในสิ้นสุดนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับกับ Combattler V นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูเรื่องของจุดขยับกันก่อนดีกว่านะครับถือว่าหุ่นเนี่ยเท่จริงนะจุดขยับก็ต้องยอดเยี่ยมมากใช่ไหมครับซึ่งจุดขยับของตัวนี้เขาบอกว่าเป็นจุดขยับที่บอกเลยครับว่า full action จริงๆนะครับอย่างแรกสุดส่วนหัวนะครับระวังเวลาจับระวังเข่าด้วยครับสามารถหมุนได้เต็มที่ครับขึ้นลงต่างๆได้หมดนะครับผมครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยส่วนแขนครับสามารถหมุนได้นะครับสามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับเอาออกมาแบบนี้ได้ครับจะเห็นว่าตรงนี้มีจอยเพิ่มแบบนี้นะครับผมอ่าแบบนี้นะเพราะงั้นส่วนไหล่ครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเลยแล้วก็ส่วนแขนครับเราสามารถยกขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับจะเห็นว่าตรง part ตรงนี้ครับก็จะยกขึ้นช่วยตามแขนนะให้แขนสามารถขยับได้สามารถหมุนมือได้ครับจุดขยับข้อศอกเป็นสองจังหวะซึ่งค่อนข้างแน่นนะครับผมแล้วก็เลยนะครับว่าจุดขยับข้อต่อจะเห็นว่าทำมาจากน่าจะเป็นเหล็กนะครับเพราะงั้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับผมข้อมือครับสามารถหมุนได้สามารถบิดได้ตามใจชอบครับเป็น ball joint สองจังหวะนะครับเพราะงั้นเรื่องของแขนครับจุดขยับเต็มที่นะครับต่อไปส่วนเอวครับกับส่วน body เนี่ยสามารถบิดได้แบบเต็มที่นะครับอ่าเพราะงั้นไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเลยเอาให้เต็มที่นะครับผมแล้วก็แน่นอนครับว่าจุดขยับก็จะไปตามกันทั้งตัวนะส่วนขานะครับ งั้นส่วนเอวครับเราจะเห็นว่าส่วนเอวเนี่ยครับไปเป็นเกราะสี่ชิ้นต่อกันเนื้อเกราะหน้าเกราะข้างเกราะหลังนะครับผมว่าแล้วเรื่องของจุดขยับขาครับเราค่อนข้างไปได้เยอะมากพอสมควรเลยนะครับผมสามารถขยับต่างๆได้เต็มที่นะครับส่วนของข้อเท้าตรงนี้แล้วก็ ส่วนของเข่าครับเป็นจอยใหญ่สองจอยครับเพราะงั้นการขยับแล้วเนี่ยเต็มที่นะครับอ่า แน่นอนว่าสามารถบิดขาได้แบบนี้ด้วยนะครับส่วนเท้าครับเป็นบอลจอยนะครับผมเพราะงั้นสามารถขยับได้แบบสุดๆเลยนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดให้พูดกันตรงเลย Combattler V ตัวนี้ครับคือจุดขยับแบบ full action ของแท้ครับเราสามารถ action ท่าต่างๆ Combattler V ครับได้อย่างเต็มที่ครับฉากต่อสู้ต่างๆฉากบินนะครับหรือฉากใช้ท่าไม้ต่างๆ Combattler V ตัวนี้สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถทำได้อย่างเต็มที่นะครับผมซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดท่า iconic ของ Combattler V เนี่ยเอาไม่ใช่สิต้องเป็นแขนข้างนี้นะครับผมน่าจะเป็นท่าประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ชึบชึบชึบประมาณนี้อ่ะนี่เป็นท่าประจำตัวของคอมแบตตร้าวีนะครับท่าเหมือนกับกำลังชูหมัดไปข้างหนึ่งบนพื้นบน ข้างหน้าแบบนี้นั่นเองครับผมซึ่งก็จะเป็นท่าที่เป็นท่ายืนใน Super Robot หลายๆภาคด้วยนะครับถ้าเกิดผมตั้งท่าไม่ผิดนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับเขตที่นี้ถัดไปครับเรื่องของความสามารถหุ่นนะครับอย่างที่บอกไปเลยครับคอมแบตตร้าวีเนี่ยเป็นหุ่นที่เน้นเรื่องของพลังแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นหลักครับถ้าไม่ต่างของคอมแบตตร้าวีครับก็จะ base มาจากเราเนี่ยถ้าถ้าพลังแม่เหล็กไฟฟ้าเหล่านั้นแหละแต่ว่าแน่นอนครับว่าคอมแบตตร้าวีเนี่ยเป็นหนึ่งในอนิเมะที่ฉายหลายตอนมากประมาณ ห้าสิบ ตอน แล้วก็เป็นอนิเมะหุ่น super robot ที่บอกว่าเป็นรุ่นพ่อเรานะครับ เพราะฉะนั้นท่าไม้ตายครับเยอะมากๆนะครับผม ผมขอไล่เท่าที่ผมจำได้แล้วกันครับ ท่าล่าสุดครับมีชื่อท่าว่า Battra Punch จะเป็นท่าที่ต่อยเข้าไปครับ แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปช็อตอีกฝ่ายนะครับผม เป็นท่าที่ถ้าผมจำไม่ผิดในเรื่องใช้แค่ไม่กี่ครั้งนะครับ แล้วก็มีท่าคือท่าคือ Battra Kick เป็นท่าที่เตะเข้าไปนะครับ แล้วก็พอเตะไปครับก็จะมีการส่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยใส่อีกฝ่ายเหมือนกันนะครับผมเป็นรูปแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีอาวุธต่างๆตามตัวครับ เช่นในส่วนการยิง missile ตามจุดต่างๆ หรือว่าในส่วนของเท้าตรงนี้ครับอันนี้ผมจำได้แม่นเลย เท้าตรงนี้สามารถยิงตะขอออกมาได้ในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผม เป็นอย่างนี้ครับโอเคทีนี้ เรื่องของท่าโจมตีต่างๆครับก็จะมีเยอะนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่กันต่อเลยดีกว่าครับ ท่าแรกสุดครับเป็นท่าที่เป็นท่าโจมตีระยะไกลนะครับ ซึ่งต้องเปลี่ยนมือก่อนนะครับผม วิธีการดึงมือออกก็ไม่ยากครับ ชึบแบบนี้นะครับผม ตัวนี้มือดึงออกไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ชึบ แบบนี้นะครับผม ท่านี้ครับเป็นท่าที่มีทั้งหมด สอง แบบด้วยกันครับ อ่า ซึ่งเราจะต้องติดอาวุธเข้าไปที่มือนะ วิธีการติดอาวุธก็คือใช้อันนี้นะครับ ชึบ อ่า ใส่เข้าไป ชึบหนึ่งอัน แล้วก็ใส่เข้าไปชึบอันนี้สองครับผมโชท่านี้ครับมีชื่อท่าว่า Atomic Burner จะเป็นท่าที่พ่นไฟครับออกออกมาจากมือในรูปแบบนี้นะครับ เป็นไฟที่มีความร้อนสูงแล้วก็รุนแรงผมจำไม่ได้แล้วว่าในเรื่องเนี่ยโมไว้ว่ากี่องศาครับแต่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผม โดยท่านี้ครับจะเห็นว่ามีปืน สอง อันเนอะแต่ว่าเราสามารถนำปืน สอง อันนี้ครับมาต่อเข้าด้วยกันได้นะครับ ซึ่งวิธีการต่อก็แน่นอนครับทำการดึงปืนออกแบบนี้ก่อนนะครับชึบ ชึบแล้วก็เปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับเป็นชิ้นนี้ใส่เข้าไปที่มือ ภาพมันภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าผมอยู่ไกลนะครับอ่ะโอเคชึบ ชึบแบบนี้ครับท่านี้ครับคือ Atomic Burner ในรูปแบบที่มีการรวมปืนเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้ครับไฟก็จะร้อนขึ้นแล้วก็ยิงได้แรงขึ้นมารวมถึงอาวุธเนี่ยก็จะมีการขยายใหญ่ขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับกับท่า Atomic Burner นะครับอ่ะ ซึ่งอันนี้ดึงออกค่อนข้างยากนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นแบบ สอง อันเนอะ โช แล้วก็เอามือใส่กลับเข้าไปก่อนนะครับอ่ะชึบ ชึบโอเคทีนี้ท่าถัดไปนะครับท่าถัดไปเนี่ยเป็นท่ายิงอาวุธจากตัวแล้วมีชื่อท่าว่าอ่ะผมคิดชื่อแป๊บหนึ่งนะตึ๊ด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  เออ๋อใช่ Big Breath จะเป็นท่าที่ยิง missile ออกจากเป้าตรงนี้ครับท่านี้ครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดในเรื่องนะมีทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน แบบแรกสุดครับคือ missile สีเหลืองตรงนี้นะครับผมเป็น missile ที่เหมือนกับยิงตุ้มออกไปครับแล้วก็ชนอีกฝ่ายระเบิดทีเดียวนะครับอ่า แต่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  มันไม่ค่อยแน่นนะครับอ่าเป็นท่านี้ครับ Big Breath ยิง missile ออกไปนะครับหรืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่สามารถใช้ได้คือ missile สีฟ้าแบบนี้ครับ missile สีฟ้าแบบนี้ครับมีทั้งหมด สอง แบบครับแบบแรกคือ Big Breath ท่าน่าจะชื่อเดียวกันถ้าผมจำไม่ผิดนะยิงออกไปตรงๆนะครับผมแต่ว่าท่านี้ครับสิ่งวิธีนึงคือเวลายิงออกไปแล้วนะครับชุบ แบบนี้นะผมถึงผมดึงออกมาเลยแล้วกันเพราะว่าท่านี้มันมีแค่นี้แหละ ยิงออกไปเสร็จปุ๊บนะครับส่วนหัวของ missile ครับจะทำการเปลี่ยนรูปแบบไปเป็น แบบนี้นะครับแกเป็นท่าที่มีชื่อท่าว่า Big Breast Divider นะครับ คือยิง missile ปุ๊บเนี่ยจะมีการปลดหัวออกแล้วก็เป็นการยิงเหมือนกับ missile รัวๆออกไปถล่มอีกฝ่ายจาก missile ของตัวนี้เองนะครับผม เป็นอีกหนึ่งท่าที่รุนแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับว่าคอมแบตตร้าวีครับยังมีอีกหลายท่านะครับที่สามารถใช้ได้ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในมือมันจะมีท่าเหมือนกับเอามือประกบกันเสร็จปุ๊บยิงเป็นตัวหนามพุ่งออกไปชนนะครับ แต่ว่าในของเล่นเนี่ยไม่ได้ให้มานะครับ หรืออีกท่านึงครับมีชื่อท่าว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดก่อนอ๋อใช่ละ Battle Chainsaw จะเป็นท่าที่ยิงล้อตรงนี้ออกไปครับ โดยล้อตรงนี้จะมีการเหมือนกับปล่อยเป็นอ่าผมใช้คำว่าอะไรเป็นเหมือนกับเลื่อยออกมานะครับ แล้วก็ล้อเนี่ยพุ่งเข้าไปชนอีกฝ่ายครับ แล้วก็กลับมาติดนะครับผม ท่านี้เนี่ยครับ part ไม่ได้ให้มากับล้อตรงนี้มันสามารถดึงออกได้ก็จริงแต่ว่าเราไม่ควรดึงออกนะครับผม เป็นในรูปแบบนี้ครับอ่ากับท่า Battle Chainsaw นะครับอ่าทีนี้ เราดูท่าพื้นฐานไปหมดแล้ว ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ น่าจะใกล้ครบแล้วล่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของท่าที่แบบรุนแรงมากขึ้นดีกว่าครับอย่างแรกสุดเลยเป็นหน้าที่ผมชอบมากๆครับ คือท่ายิงแสงจากหัวรูปตัว V ตัวนี้นะครับ ท่ายิงเป็นไงผมนึกแป๊บนึงนะ น่าจะยิงประมาณนี้เนอะ ชุบชุบอ่า แล้วก็ยิงไปเป็น V Laser จะเป็นท่ายิงแสง V ออกไปจากตัวลำแสงตรงนี้ครับ เป็นลำแสงที่สามารถยิงทะลุอีกฝ่ายหรือสามารถระเบิดอีกฝ่ายได้เลยในการโจมตีครั้งเดียวนะครับ เป็นหนึ่งท่าโจมตีที่รุนแรงแล้วก็ผมเนี่ยค่อนข้างชอบมากในเรื่องเลยนะครับ ไปดูเลยทีนี้ถัดไปครับแน่นอนคอมแบตตร้าวีครับไม่ได้เป็นหุ่นที่มาตัวเปล่าๆครับ ตัวหุ่นเนี่ยก็มาพร้อมกับอาวุธที่สามารถใช้มาถือในมือด้วยได้นะครับ ท่าแรกสุดเลยครับเป็นท่าที่ถือว่าเป็นท่าปกติอาวุธปกติเลยคือท่าที่มีชื่อว่า Twin Lancer นะครับท่านี้จะต้องทำการเปลี่ยนมือก่อนนะครับ ซึ่งมือวันนี้ก็คือมือแบบที่สามารถใช้จับอาวุธได้นั่นเองนะครับ ใส่เข้าไปชึบ แบบนี้ฝั่งหนึ่งดึงออกเหมือนกันชึบแบบนี้นะครับอ่ะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณตัวหุ่นที่จุดจุดสูงส่วนค่อนข้างดีนะครับและผมสามารถยืนตัวหุ่นได้ง่ายนะชึบแบบนี้ครับ ก็จะเป็นการเรียกหอกนะครับออกมาจากบ่าตรงนี้นะครับผม ซึ่งก็คือหอก สอง อันนี้นั่นเองครับ Twin Lancer นะครับชึบ สามารถใส่ในมือได้เลยนะครับ อันนี้หอกตรงว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ เป็นสีเงินล้วนเนอะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวหอกจะมีเหมือนกับเป็นลายสีน้ำเงินแดงอยู่ตรงนี้ด้วยตรงตามตรงขีดนะครับแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมตัวนี้ไม่ทำมาให้นะ อาจจะเนื่องมาจากการ redesign ตัวหุ่นนะครับ แต่ว่านี่ก็คือท่า Twin Lancer นะครับผมเป็นการเรียกหอกสองอันขึ้นมาติดที่มือแบบนี้ครับ ซึ่งหอกนี้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธคู่กายของคอมแบตตราบีได้ใช้ในการฟันอีกฝ่ายใช้ในการโจมตีอีกฝ่ายไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าสามารถโจมตีอย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถโจมตีอย่างรุนแรงด้วยเช่นกันนะครับ โดยหอกนี้ครับก็จะมีอีกโหมดหนึ่งคือโหมดที่เอาหอกสองนี้เนี่ยมาต่อกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นในเรื่องเนี่ยคือเอามาต่อกันชึ่งแบบนี้ปุ๊บหอกก็จะต่อกันเลย แต่นะครับว่าถ้าเกิดเป็นของเล่นเนี่ยเราไม่สามารถ materialize ส่งมาแบบนั้นได้เนอะเพราะเราจะทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับ ซึ่ง วิธีการเปลี่ยนชิ้นส่วนคือ นะครับปุ๊บปุ๊บชุดตัวตัวหุ่นเกือบหล่นแป๊บหนึ่งนะครับ ดึงในส่วนของตัว part นี้ออกนะครับ แล้วก็นำ part นี้มาใส่เข้าไปนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็น part สองปลายแล้ว แล้วก็ถือในมือแบบนี้ นะครับชุบ เท่านี้ครับก็จะเป็น Twin Lancer แบบ สอง ปลายนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับหนึ่งในอาวุธท่าไม้ตายของคอมแบตตร้าวีที่ใช้ในการชนอีกฝ่ายหรือใช้ในการฟันอีกฝ่ายให้ขาดเป็น สอง ท่อนนะครับผม เป็นในรูปแบบนี้ครับโอเค ทีนี้ท่าถัดไปนะครับเป็นหนึ่งในท่าที่ผมชอบมากๆ ก็ต่อเลยครับว่าเป็นท่าที่เป็น iconic ของคอมแบตตร้าวีเลยนะครับ ชื่อท่านี้มีชื่อท่าว่าโชเดนจิโยโยจะเป็นท่าที่ต้องดึง part ตรงนี้ออกมาก่อนนะครับสองฝั่งชึบ ชึบซึ่งถ้าเกิดเราอิงตามในการ์ตูนเนี่ยสองนี้เนี่ยครับมันจะลอยขึ้นมาที่มือแล้วก็ประกบกันเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของเล่นครับเราจะให้ part มาเลยในส่วนของ part นี้นะครับ นี่คือโชเดนจิโยโย่นะครับหนึ่งในอาวุธท่าไม้ตาย iconic ของคอมแบตตร้าวีนะครับผม ซึ่งจากที่เห็นเลยครับมันจะเป็นเหมือนกับโยโย่ที่มีหนามรอบตัว part ตรงนี้จึงสามารถดึงออกมาได้นะ แต่มันค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะครับอ่ะวิธีการถือครับแน่นอนเปลี่ยนมือนะครับต้องเปลี่ยนมือบ่อยจริงๆ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ผมสามารถเปลี่ยนมือได้อยู่แล้ว เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมือถอดไม่ยากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยด้วย ผมไม่ต้องกลัวมือหักนะครับผม เป็นแบบนี้นะครับชึบ ชึบจากนั้นครับก็จะทำการติดเจ้าโชเดนจิโยโย่ครับไว้ที่มือแบบนี้ นะครับ เห็นไหมมันจะมีรูเสียบอยู่ ชุบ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 อ่ะโชว์แบบนี้ครับ อันแรกนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับผม ก็ใส่เข้าไปที่มือเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้เลย เท่านี้ครับอาวุธอย่างโชเดนจิโยโย่ก็จะสมบูรณ์เรียบร้อยครับท่านี้เป็นท่าโจมตีของคอมแบตตร้าวีที่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นท่าสุดยอดไม่ใช่ท่ามันสุดยอดแน่นอนแหละแต่เป็นท่าที่ผมชอบมากครับนั่นคือการปาโยโย่สองอันครับเข้าไปหมุนกับฟันศัตรูโจมตีศัตรูรัวๆปับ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 ให้ศัตรูเนี่ยระเบิดในการโจมตีแบบรัวๆเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นท่าที่โผล่ทุกครั้งที่คอมแบตตร้าวีเนี่ยลงซูเปอร์โรบอทนั่นเองนะครับผมเป็นท่าที่ผมชอบมากๆแล้วก็เท่มากๆด้วยนะครับโอเคทีนี้ เราดูท่ารองสุดยอดไปแล้ว เรามาดูท่าไม้ตายสุดยอดของคอมแบตตร้าวีกันบ้างดีกว่านะครับคอมแบตตร้าวีครับมีท่าสุดยอดอยู่ทั้งหมดเนี่ยอ่าไม่ใช่สิแป๊บหนึ่งผมลืมไป มันยังมีท่าที่ไม่ใช่ท่าสุดยอดอีกนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย เอาท่าแรกก่อนดีกว่า เป็นท่าที่เหมือนกับใช้พลังแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วนะ ท่านี้ครับมีชื่อท่าว่าโชเดนจิสปาร์คคือจะเป็นท่าที่คอมแบตตร้าวีครับทำการชาร์จพลังแม่เหล็กไฟฟ้าครับไปที่หัวนะ แล้วก็จับในส่วนของกระแสไฟฟ้าที่หัวไป แล้วก็พ่น แล้วก็เหมือนกับยิงกระแสไฟฟ้าใส่อีกฝ่ายไปนะครับ คล้ายๆกับท่า Thunder Break ของเกตวาชินกาครับถ้าไม่ได้เหมือนกับยิงไฟฟ้าเนี่ยออกไปทำการช็อตอีกฝ่ายแล้วก็ระเบิดทิ้งในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผม เป็นหนึ่งในท่าโจมตีคอมแบตตร้าวี แล้วก็อีกท่าหนึ่งครับ เป็นท่าที่ ผมจำไม่ได้แล้วว่าในเรื่องเนี่ยมีใช้ตอนไหนนะ แต่จำได้ในเกมนะ ท่านี้ครับเกิดจากการใช้ท่าสองท่าประสานกัน ท่าแรกสุดครับผมจำชื่อท่าไม่ค่อยได้แล้วชื่อท่าว่า Grand Driving Wave มั้งครับจะไม่ได้คอมแบตตร้าวีครับปล่อยในส่วนของแสงเนี่ยออกจากท้องตรงนี้ไปนะ เป็นเหมือนกับเลนในการวิ่งสีชมพู แล้วก็เจ้าตัวครับจะทำการแปลงร่างเป็นรถนะครับผมวิธีการแปลงร่างคืออย่างแรกครับทำตัวให้ตรงนะครับผมแบบนี้ชึบแล้วก็ดึงส่วนของเท้าครับขึ้นมาแปะตรงนี้ แขนครับเราจะพับไปด้านหลังแล้วก็พับล้อตรงนี้มาข้างหน้าครับแล้วคอมแบตเตอร์มีเป็นรถครับแล้วก็พุ่งชนอีกฝ่ายครับมีชื่อท่าว่า Grand Dasher นะครับผมซึ่งท่านี้ครับเราไม่สามารถเล่นลูกเล่นในส่วนของตัวนี้ได้ เนื่องจากว่าไม่สามารถแปลงร่างได้นั่นเองครับผมแต่เป็นหนึ่งในท่าที่ในเรื่องเนี่ยจะมีการใช้อยู่นะครับผมแล้วก็มีใช้ในเกมด้วยนะครับทีนี้ ผมขอทำการเก็บชิ้นส่วนแป๊บหนึ่งนะครับ กับขอนึกก่อนว่าผมใช้ท่าไม้ตายครบไปหรือยังนะครับ เราจะได้ไปสู่ท่าไม้สุดยอดกันนะครับ โอเค น่าจะครบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทีนี้เรามาดูท่าไม้สุดยอดของ Combattler V กันดีกว่านะครับผม ท่าไม้ตายนี้ครับ เป็นท่าไม้ตายที่ผมบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับพิธีนี้ครับมีชื่อท่าว่าโชเดนจิสปินนะครับ ซึ่งเกิดจากการรวมพลังของ สองท่าด้วยกันครับ อย่างแรกสุดเลยครับคอมแบตตร้าวีครับทำการชาร์จพลังของตัวหุ่นก่อนนะครับผม เป็นคลื่นสายฟ้าสีชมพูครับ แล้วก็ปล่อยออกไปครับ ท่านี้มีชื่อท่าว่าโชเดนจิสปินนิ่งไม่ใช่สิ แป๊บหนึ่งผมผิดนะครับอ๋อนี่ก่อนละ มันต้องเป็นโชเดนจิทัตสึมากิแล้วก็จะเป็นการยิงพายุสีชมพูครับออกไปใส่อีกฝ่ายนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอีกฝ่ายค้างไว้กลางอากาศครับ จากนั้นคอมแบตเตอร์วีครับทำการชาร์จพลังตัวหุ่นนะครับ แล้วก็ ผมขอเก๊กท่าก่อน มันจะต้องเป็นท่า ใช่ มันต้องเป็นท่าประมาณนี้ เอามือไขว้กันชิ่งแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นสายฟ้าผ่าลงมาทีหนึ่งครับ จากนั้นคอมแบตเตอร์วีครับทำการยกมือขึ้นฟ้านะครับ ชึบสองฝั่งแบบนี้เลย อันนี้แน่นอนว่าของเล่นสามารถทำได้ แต่ระวังส่วนหัวด้วยนะครับอ่า ทำแบบนี้เสร็จปุ๊บครับ แล้วก็ ทำการดึงมือออกนะครับ ชึบ แบบนี้ สองฝั่งครับ จากนั้นนำ part นี้เนี่ยที่เป็น part ตะขอมาใส่เข้าไปนะครับผม ชึบ ชึบทั้งสองฝั่ง อันนี้ระวังเข่าด้วยนะครับอ่าและเสร็จปุ๊บตัวคอมแบตตร้าวีครับทำการหมุน spin ด้วยความเร็วสูงครับแล้วก็พุ่งชนอีกฝ่ายครับเป็นชื่อท่าว่าโชเดนจิทัตสึมากิจะเป็นการพุ่งใส่ฝ่ายครับเป็นพายุนะครับแล้วก็ทำการทุ่มอีกฝ่ายให้ระเบิดทิ้งในรอบเดียวครับท่านี้ครับเป็นท่าไม้สุดยอดที่ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยไม่เคยพลาดเลยนะครับผมเป็นท่าที่โจมตีโดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปิดฉากแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นท่าไม้ตายที่ผมชอบมากๆเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าผมได้ดูอนิเมะเรื่องนี้ไม่ครบนะครับเพราะว่าในที่บ้านตอนที่บ้านเก่าเนี่ยมีไม่กี่แผ่นเท่านั้นเองครับผมน่ามันมีไม่กี่แผ่นแบบไม่กี่แผ่นประมาณ ห้าหก ตอนนะครับผมก็ดูแล้วผมก็ชอบมากนั่นเองครับผมแล้วก็เป็นเลยเป็นว่าทำไมผมถึงชอบคอมแบตตร้าวีนะครับเพราะงั้นถามว่าผมรู้เรื่องคอมแบตตร้าวีหมดเลยไหมคำตอบคือไม่รู้นะครับผมแทบจะมีข้อมูลเกี่ยวกับคอมแบตตร้าวีน้อยมากแต่ถามว่าทำไมผมถึงชอบมันเพราะว่าผมเคยดูอนิเมะห้าตอนนะครับแล้วก็ผมเล่นซูเปอร์โรบอทเนี่ยผมชอบคอมแบตตร้าวีมากๆตอนออกมาสู้ตอนออกมาเล่นนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับว่าคอมแบตตร้าวีก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่เราสามารถเล่นได้ในซูเปอร์โรบอทไทเซน สามสิบนะครับเพราะงั้นเนี่ย แน่นอนว่าผมก็จะเล่นเกมนั้นลง channel แน่นอนนะครับผมแน่นอนว่าคอมแบตตร้าวีก็จะเป็นหนึ่งในหุ่นที่ผมใส่ในทีมหลักแน่นอนเป็นในรูปแบบนี้นะครับผมซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆครับกับ soc เบอร์ เก้าสิบ นะครับ Combattler V Full Action นะครับซึ่ง เป็นของที่ผมต้องบอกเลยครับว่า เท่มากๆสวยงามมากๆครับอาวุธต่างๆครับสำหรับผมเลยนะถือว่าให้มาค่อนข้างครบถ้วนนะครับเพราะว่าท่าสำคัญสำคัญของตัวหุ่นเนี่ยเราสามารถใช้ได้หมดสามารถเล่นได้หมดนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าท่าไม้สุดยอดต่างๆครับแล้วก็มีฉากแอคชั่นต่างๆที่ต้องบอกเลยครับว่าเราสามารถทำฉากแอคชั่นตามในอนิเมะได้สามารถทำฉากแอคชั่นตามในเกมได้แบบเต็มที่นะครับผมว่าถึงผมต้องบอกเลยว่าลายนี้เนี่ยค่อนข้างดีแบบดีมากๆเลยนะครับอาจจะติดที่บางคนอาจจะไม่ชอบที่ไม่สามารถแปลงร่างได้ไม่สามารถประกอบร่างหรือไม่สามารถแยกร่างได้แต่ผมถือว่า ตรงจุดนั้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเลยนะครับเนื่องจากว่าจุดอื่นเข้ามาได้ดี แล้วก็เหมาะแก่การเอามาเล่นแบบ action เต็มที่ด้วยในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมครับ ตัวค่อนข้างหนักอาวุธค่อนข้างเยอะให้อุปกรณ์มาค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็อย่างที่บอกเลยครับ สวยงามมากๆนะครับ เพราะงั้นผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆกับ คอมแบตตร้า วี ตัวนี้นะครับผมโอเคครับ แล้วก็การ Review ประจำวันนี้ครับ ก็จะมีเท่านี้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญครับ อย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์มาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย